ละครชีวิตรัก อุ้มรัก ไร้ใจ เม สาวสวย น่ารัก เธอเป็นบาริสต้าร้านกาแฟชื่อดัง ที่เสพติดศัลยกรรม เพิ่งทำตาทำจมูกมา เงินเดือนแต่ละเดือนของเมย์แทบไม่เหลือเก็บ เพราะหญิงสาวมักจะเอาเงินไปศัลยกรรมเสมอ แก นางเมย์ เคลียร์งานเสร็จแล้วไปกินส้มตำกันปะ อยากกินส้มตำแซ่บๆปลาร้าเยอะๆ อุ๊ย ขนมจีนด้วยนะแก จะบ้าเหรอ ฉันเพิ่งไปทำดั้งมาเนี่ย แกดูหน่อยสิ ฉันจะไปกินส้มตำกับแกได้ยังไงเล่า เดี๋ยวดั้งฉันก็หดลงหมด ลืม แกจะทำอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะนางเมย์ แกน่ะสวยวันสวยคืนแล้วแค่นี้มันก็สวยมากแล้ว ถ้าแกทำศัลยกรรมมากไปกว่านี้มันจะหน้าเหมือนแม่มดนะรู้ไหม โอ๊ย ฉันทำศัลยกรรมฉันก็อยากสวยมะ ใครจะอยากทำให้ตัวเองไม่สวยล่ะ แกจะอยากสวยไปให้ใครดูกันนะกันหนาล่ะ เวลามีผู้ชายมาจีบแก ฉันก็ไม่เห็นแกจะมองใครสักคน ถ้าไม่สวยไปให้ผู้ชายดู แล้วแกจะสวยไปให้ใครดู ก็มีคนหนึ่งที่ฉันอยากให้ดู อยากให้เห็นว่าฉันสวยขึ้นแค่ไหน ไม่ใช่อีเม กระดำกระด่างเป็นเด็กกระโปโลอย่างเมื่อก่อนแล้ว ใครวะ ไม่บอกหรอก เมปิดเงียบ แต่ในใจกำลังนึกถึงใครคนหนึ่ง กุมภา เขาเป็นลูกชายเจ้านายแม่เธอเอง แม่เธอเป็นคนรับใช้ที่บ้านหลังนั้น หลังตากับยายเสียชีวิต แม่ก็พาเธอมาอยู่ที่กรุงเทพด้วย เธอก็เหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไป เห็นอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมด โดยเฉพาะกับกุมภา แค่เห็นครั้งแรก สาวน้อยในวันนั้นก็ตกหลุมรักเขา แต่เป็นรักแบบเด็กๆ แบบแอบชอบ แต่เขากลับรังเกียจเธอ บูลลี่เธอสารพัด คุณกุมภาเล่นดนตรีเก่งจัง ยุ่ง ยุ่งอะไรด้วย เมย์ไม่ได้ยุ่งซะหน่อย เมย์ก็แค่ชมว่าคุณเล่นเก่ง ชมก็ไม่ได้ ฉันไม่ชอบให้ใครชม โดยเฉพาะเด็กบ้านนอกอย่างเธอ ทำไมอ่ะ ทำไมเด็กบ้านนอกถึงชมไม่ได้ล่ะ เด็กบ้านนอกจะชมเด็กกรุงเทพไม่ได้เลยเหรอ นี่เธอเลิกตอแยฉันสักทีได้ไหม ชอบแอบมอง เวลาฉันเดินไปไหนก็มองตาม เธอชอบฉันเหรอ จะบอกให้นะ ว่าเด็กกระโปโร หน้าตากระดำกระด่าง มีทั้งน้ำหูน้ำตาน้ำมูกอย่างเธอ แค่ขาอ่อนฉัน เธอก็ไม่ได้เห็นหรอกนะ เม เม นางเม โอ๊ย อะไรแก ร้องซะเสียงดังตกใจหมด ก็แกเป็นอะไรของแก นั่งเหม่ออยู่ตั้งนานแล้วฉันเรียกแกตั้งนานแล้วเนี่ย เปล่า แค่คิดอะไรเพลินๆ แกยังไม่ได้บอกฉันเลย ว่าแกอยากสวยไปให้ใครดู บอกก็ได้ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาดูถูกฉัน บูลลี่ฉันมาตั้งแต่เด็กๆ ฉันก็เลยอยากจะให้เขาเห็นว่าฉันน่ะไม่ใช่อีเมกระดำกระด่างคนเดิมแล้ว ฉันสวยขึ้นตั้งเยอะ หูย บูลลี่แกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฟังแล้วยังเจ็บใจแทน นี่ไง ฉันถึงได้อยากสวย อยากดูดี ให้ผู้ชายคนนั้นมันมาคุกเข่าแทบเท้าฉันยังไงล่ะ เออ ตอนนี้แกก็สวยแล้ว สวยมาก แล้วถ้าเขาไม่จีบแกล่ะ ฉันก็กำลังหาวิธีวางแผนอยู่นี่ไง ตอนนี้นายกุมภาไปเรียนต่อต่างประเทศ น่าจะใกล้กลับมาแล้วมั้ง แกจะทำอะไรวะ ก็บอกแล้วไงว่ากำลังคิดอยู่ เมย์ยิ้มเจ้าเล่ห์หันไปชงกาแฟต่อ ไม่ยอมบอกเพื่อนว่าแผนการของเธอคืออะไร หญิงสาวแวะมาหาแม่ ตอนนี้เธอไปอยู่หอพักร่วมกับหนูนาเพื่อนของเธอแล้ว ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นมาหลายปีแล้ว บัวขาวแม่เธอกำลังจะออกไปตลาดสดเพื่อซื้อของ แม่ เมย์มาหาเงินเดือนเมย์ออกแล้วนะ ไม่ต้องเอามาให้แม่หรอก แม่มีเงินเดือนกิน แค่ไม่ต้องส่งเงินให้แกฉันก็เหลือเก็บแล้ว มาหาเฉยๆ เมย์ไม่ได้จะเอาเงินมาให้ เมย์เอาเงินไปทำจมูกหมดแล้ว ไม่มีมาให้แม่หรอก มึงเงกนี่ นึกว่าจะเอาเงินมาให้ แล้วนี่แกจะทำอะไรกันนักกันหนากับหน้าตาแกเนี่ย มาแต่ละทีฉันแทบจำแกไม่ได้ ก็ทำตัวเองให้สวยเพื่อหาผัวรวยๆไงล่ะแม่ ทุย อย่างเองเนี่ยเหรอจะหาผัวรวยๆฮะนางเม แม่ก็ ชอบดูถูกเมย์อยู่เรื่อยเลย วันนี้ไม่มีเงินให้แต่เมย์จะพาแม่ไปเลี้ยงข้าว แม่อยากกินอะไรอ่ะ อาหารญี่ปุ่นไหม เอ็ม เค หรือว่าอะไรก็ได้ เออเออเออเดี๋ยวค่อยไปกิน แต่ไปช่วยแม่ซื้อของหน่อยนะ คุณผู้หญิงสั่งให้ซื้อของตั้งมากตั้งมาย ซื้ออะไรมาเยอะแยะล่ะแม่ ก็คุณกุมภานะสิ จะกลับมาแล้ว มะรืนนี้ก็จะกลับมาแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาแล้ว แปลว่าเรียนจบแล้วงั้นเหรอแม่ อืม มะรืนนี้ก็จะมาแล้วล่ะ นี่นางพวกนั้นก็วุ่นวายกับการจัดตกแต่งเตรียมห้องให้คุณกุมภาน่ะ ฉันเป็นแม่บ้าน แม่ครัว ฉันก็ต้องจัดเตรียมข้าวของของกินอะไรเยอะแยะเต็มตู้เย็นไปหมด หญิงสาวตาวาวรู้แล้วล่ะว่าจะทำยังไง เพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากกุมภา ในวันที่เขาเดินทางกลับมา หญิงสาวแต่งตัวสวยดูไฮโซ เป็นชุดหรูแบรนด์ดังที่เธอใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีไปซื้อมา หญิงสาวแกล้งเดินไปชนเขาที่สนามบิน โอ๊ย คุณเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เจ็บค่ะ เจ็บมากเลย เดินแทบไม่ไหวเลย คุณมากับใครอ่ะ ผมจะได้ติดต่อเขาให้ เมย์มาคนเดียวค่ะ เมย์มารับเพื่อน แต่ว่าเมย์มาช้า สงสัยว่าเพื่อนคงจะกลับไปแล้วอ่ะ คุณมารถอะไร มาแท็กซี่นะคะ รถเมล์เข้าอู่มาหลายวันละ งั้นผมไปส่งให้เอาไหม เกรงใจจังเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ผมไปส่งได้ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณนะคะคุณ ผมชื่อกุมภา เมย์ชื่อเมย์นะคะ ชื่อจริงพัทเมยาค่ะ ชายหนุ่มอาสามาส่งเธอ หญิงสาวจึงเลี้ยงกาแฟเขา คุณนี่รู้เรื่องกาแฟดีจังเลยนะ เมย์ทำร้านกาแฟนี่คะ กาแฟรสอะไร รสชาติแบบไหน เหมาะกับใคร เมย์ก็ต้องรู้ คุณเป็นเจ้าของร้านกาแฟ แล้ว แล้วทำไมมากินกาแฟที่ร้านคนอื่น ไม่กินที่ร้านตัวเองล่ะ ก็มาดูว่าทำไมร้านนี้คนถึงเข้าเยอะ ทำไมถึงขายดีจัง จะได้รู้เขารู้เราไว้ไงคะ เรียกได้ว่ามาแอบดูคู่ต่อสู้นะคะ ถ้าวันหลังคุณไม่มีเพื่อนมานั่งดื่มกาแฟแบบนี้ เรียกผมได้ตลอดเวลาเลยนะ ผมยินดี ได้สิคะ ถ้าคุณเสนอตัวมาขนาดเนี้ย เมย์ไม่เกรงใจแล้วนะ ทั้งคู่คุยกันถูกคอ ชายหนุ่มรู้สึกชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ แต่หญิงสาวได้แต่เยาะเย้ยในใจ พอเห็นอีเมย์สวยเข้าหน่อยระริกระริกเข้าใส่เลยนะ อยากจะรู้จริงๆ ถ้ารู้ว่าฉันเป็นอีเมย์ เด็กในบ้านของเขาที่เมื่อก่อนเขาดูถูกเขาจะว่ายังไง คุณเมย์ คุณเมย์ อ๋ออ๋อค่ะ คะ เหม่ออะไรหรือเปล่าครับ ผมเรียกตั้งหลายที เปล่าแล้วค่ะ เมย์แค่กำลังดีใจที่มีคนหล่อหนุ่มๆหล่อๆมานั่งกินกาแฟเป็นเพื่อน พูดแบบนี้ผมเขินนะ หญิงสาวหัวเราะแต่ในใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของอุ้มรักไร้ใจค่ะ เรื่องนี้มีหนังสือพร้อมส่งนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อที่ Facebook พระพายนักเขียนค่ะ ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ